Storytelling of Tax วันนี้นะคะ มากับสุภาษิตที่ว่าการจ้างบัญชีก็เหมือนการซื้อรถมือสอง ถ้าคุณไม่มีความรู้ คุณก็อาจจะเจอเต็นท์รถย้อมแมวได้ นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ตรงของลูกศิษย์อาจารย์นวลที่เข้ามาปรึกษาภาษี หลังจากที่เจอปัญหาต้องเสียภาษีหนักมากเป็นหลักแปดล้าน ทั้งๆที่ลูกศิษย์มีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะคะ เพราะทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา มีต้นทุนอยู่เยอะ ทำถูกต้องถูกวิธีและถูกกฎหมายนะคะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ทางภาษี ด้วยความที่ว่าได้รับคำแนะนำ คือคำแนะนำบางครั้งอะค่ะ ถ้าเป็นคำแนะนำที่ดีๆ ที่ถูกต้อง มันก็ช่วยกิจการให้สามารถ save ภาษีและก็ลดความเสี่ยงได้ด้วยตัวของกิจการเอง พอไม่ได้รับคำแนะนำในวิธีการที่ถูกต้อง บางครั้งมันเหมือนกับได้ save ภาษีตอนแรก แต่พอระยะยาวอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เวลาที่สรรพากรนะคะนำข้อมูลมาตรวจสอบย้อนหลัง มันทำให้เจอการประเมินภาษีย้อนหลัง จากสิ่งที่คิดว่าถูกต้องในตอนแรก และเวลาที่เกิดปัญหา สิ่งที่ลูกศิษย์เจอคือต้องจ่ายเงินนะคะ มากถึง แปด ล้าน ให้กับบัญชีไปช่วยจัดการให้และที่สำคัญนะคะ แปด ล้านที่จ่ายไปมันจ่ายภาษีแค่ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเคลียร์ภาษี แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ แล้วจะเจออย่างนี้อีกกี่ครั้งอะถ้ามันยังเป็นวิธีการที่ยังไม่ถูกต้องอยู่ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะของลูกศิษย์ตอนแรกก็เกิดจากความไม่รู้ พอไม่รู้ปุ๊บก็ไปจ้าง แต่เผอิญว่าไม่ได้โชคดี เจอคนที่ให้คำแนะนำแบบถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์นวลอยากจะบอกก็คือว่า ไม่ว่าวันนี้ค่ะคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเป็นธุรกิจอสังหา ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหรือธุรกิจอะไร ถ้าคุณมีความรู้ที่ถูกต้อง มันก็ทำให้กิจการของคุณนะคะสามารถทำธุรกิจแบบปลอดภัยจากสรรพากรและประหยัดได้ด้วยตัวคุณเองทั้งชีวิต ไม่ว่าคุณจะจ้างใครทำบัญชีก็ตามจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีจนกว่าจะได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะอาจจะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ ถ้าคุณสนใจอยากรับความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมามากกว่า สิบเจ็ด ปี ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้นี้ก็สามารถติดตามได้ที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกๆครั้งที่มีสาระความรู้ดีๆก็จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ